ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปดูอะไร คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวันก่อนอะใบได้เข้าไปเล่นเกมมาค่ะ แล้วเสร็จแล้วใบก็ได้ไปแคมป์บนหลังคาไอ้บ้านฟาร์มตรงเนี้ยที่โพชนกอะนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวใบจะทำให้ทุกคนดูนะ ขั้นแรกอะเราก็ต้องหมอบลงแบบนี้ก่อนค่ะ คือจริง ๆ วันนั้นที่ไปเล่นอะตั้งใจแคมป์ แต่อยู่ๆอะบังเอิญไปเจออันเนี้ยเฉยเลย เดี๋ยวนะใบขอหาจุดก่อน ใบจำไม่ได้ว่าวันนั้นมันอยู่ตรงไหน แถวๆนี้แหละ นี่ทุกคน นี่เป็นไง <laughs> มันสามารถมองทะลุกำแพง ไม่ใช่กำแพงดิ หลังคาบ้าน มันสามารถมองทะลุหลังคาบ้านลงไปได้แล้วก็ยิงได้ด้วยทุกคน ยิงได้แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าโดนแล้วมันจะเจ็บหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ อันนี้เพราะว่าใบก็ยังไม่ได้ลองค่ะ แต่นั่นแหละทุกคนดูดิ มองเห็นข้างล่างเฉย <laughs> คราวนี้เราก็เห็นศัตรูหมดเลย เห็นคนแคมป์คนอะไรแบบเนี้ย ดูดิ มองทะลุปุโป่งไปเลย <laughs> ไม่ได้โปรนะเว้ย มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ ถือว่าได้ที่แคมป์ใหม่และสามารถมองเห็นศัตรูได้ด้วย <laughs> มีแอบเสียวหลังอยู่นะ กลัวแบบโดนศัตรูยิงจากข้างล่างอะข้างนอกบ้านอะไรแบบเนี้ย <laughs> นั่นแหละยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะ ก่อนที่แอดมินเขาจะแก้บั๊กนี้ เพราะว่าใบก็ได้มีการแจ้งแอดมินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่ไปลองทำแล้ว แล้วถ้ามันยิงศัตรูได้จริงๆ ยังไงมาเม้นบอกพี่ใบด้วยนะปอลอเรื่องนี้ห้ามบอกใครนะเป็นความลับ